Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross Scott Pure น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เรามา happy กันต่อกับ Hollywood Game Night Thailand Summer กันดีกว่านะครับ เกมโชว์ที่รวบรวมคนดังจากทุกสารทิศนะครับ มาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงเพื่อสองท่านนี้ คนใดคนหนึ่งที่มีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล หนึ่งแสนบาท เราเห็นเราสนุกสนานกันแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าคนเหล่านี้เวลาทำงานพวกงานละครอะไรต่ออะไรก็ต้องไปเสี่ยงชีวิตอยู่เหมือนกัน คุณเคยเจอเอฟเฟกต์อะไรที่มันอันตรายน่ากลัวน่ากลัวบ้างไหม คุณเดี่ยวครับคุณคุณเคยเล่นคิวบูไหม
ครับ เคยครับเคยครับก็จะมี
แล้วมันพลาดยังไง
เคยมีที่แบบจังหวะ จังหวะคือมี mark ไว้หลายๆจุดไงครับ
ครับ
ยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นระเบิดแต่พอ วิ่งจริงมันมีหลายอย่างเข้ามาผสมกัน
ใช่ไหม
ใช่แบบความเร็วเราด้วยอะไรเงี้ย
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มบางที
เออใช่แล้วก็ต้องมีหันกลับมาแบบพาพาพาผู้หญิงหนีด้วย
ครับ
อ่าแล้วต้องหันกลับไปยิงอีกเลยบางจังหวะมันมีใกล้เกินไปบ้างอะไรแบบนี้ฮะก็จะมีแบบ
โอ้โห มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็เสี่ยง
เคยเลือดเลือดตกเลือดตกยางออกไหม
เลือกตดไม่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 ถึงขนาดนั้นครับใช่แต่
ไม่เคยเลือดตดเลยนะฮะ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย เล่นเองไม่มีไม่มีใครเล่นกับเราเราเล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> ไม่มีเออมะเดี่ยวเหรอครับ
มาตูมฮะ
มะเออ เอาอย่างนั้นเราเราข้ามไปมะปรางแล้วกัน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีละครจ้างไปเล่นอะไรแบบนี้
อ๋อแล้วอ๋อโอเคก็
รอรออยู่นะฮะรออยู่นะฮะ
ปลอดภัยมะตูมปลอดภัย
อยากจะบอกว่าตุ๊ดก็เล่นแอคชั่นได้ฮะ
เออ
อยากลองเล่นดู
ไหนไหนทำหน้าแบบหน้าโหดเหี้ยมเวลาลากผู้หญิงลากจูงผู้หญิง
เอาต้องมีนางเอกจะยัดเยียดความเป็นผัวอ่ะนี่นางเอก พร้อมนะนี่นางเอก แกมาโหดเลย
เออ ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเอ็ง
อันนี้พระเอกนี่
เจ็บมาก
ดึงจิกด้วยดึงจิกด้วย
ยังไม่มี
เดี๋ยวก่อนมึงจิกจริงทำไมวะ มึงหึงอะไรมึงกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ
เช็คครับคุณเคยเจอเอฟเฟกต์อะไรเปล่า
ครับผม มีครับมีเล็กๆน้อยๆก็คือเสียงปืนครับแบบยิงใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบปุ้งแล้วแบบหูดับปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ หูดับหายไปเลยนะ
หายไปเลย
ไม่ได้เลยนะเวลา
นี่นี่นี่มีหูมั้ยเนี่ยพี่
ยังมีหูอยู่ยังมีหูอยู่หูดับหมายความว่าไม่ได้ยินบ้าบอเล่นน่ารักถึงเลย อะไรก็ดีไปหมดนี่ เกมเกมนี้คุณต้องสื่อสารกันในทีมให้ได้นะครับนี่คือใบระเบิด สองคนขึ้นมาผมจะแบ่งหมวดหมู่ในนี้จะเป็นคำใบ้
ฮะ
สมมุติว่าเป็นหมวดหมู่ของสัตว์เลี้ยง คุณก็จะหยิบขึ้นมาอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ห้อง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 
มะตูม
ไม่จริงถ้าเป็นมะตูมไม่ห้องห้องมะตูมต้อง
นะครับแล้วก็ใครตอบถูกปุ๊บรีบผลักโถนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งโถนี้ไประเบิดฝั่งไหนฝั่งนั้นไม่ได้คะแนนเลยนะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งสะสมมาเท่าไหร่ได้ไปเต็มๆนะครับคู่แรกของเรามาเจอกันเลยครับ ไขว้ก่อนเลยคุณมะตูมและคุณก้อย
สู้ครับ โอ้ยโอ้ย
ภาพมันซ้ำๆเนาะ
เฮ้ยแต่โอเค มันเป็นมุกเดิมๆซ้ำๆก้อยไหวนะ
มุกแมส
มุกแมส คู่แรกของคุณนะครับหมวดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านางนางอะไรบ้างเตรียมตัวให้ดีพร้อมเริ่มครับ ขยิงทำไม
ที่ประกวดตอนวันลอยกระทงวันลอยกระทง
นางงาม นางกระทง
ใช่ว่าถูกต้องผลักไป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 เออ
เอ่อเคยเป็นละครของพี่จ๋านิชาเป็นนางเอก นาง
นางอาย
นางอายถูกต้องผลักไปผลักไป
ที่ที่มีคนสุดท้ายตาบอด มีลูกที่ที่มีแบบ
นางสิบสอง
นางสิบสองถูกต้อง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยรอบนี้สบายมาก
แล้วตาตาหายไปข้างหนึ่งนะครับเอาล่ะทางนี้คุณก้อยได้ไปสามข้อสามคะแนน
การใบ้ที่ได้คะแนนน้อยมากแต่
อะไรนะ
น้อยมากแต่เคยมาเล่นเกมที่รายการเนี้ย
อะไรน้อยมากคะแนน
คะแนนอ่ะ
ใช่ใช่เขากลัวกันทั้งคู่ไงต่างฝ่ายต่างอันนี้ก็
ไม่มันหาไม่เจอเลยอ่ะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ล้วงเข้าไปลึกๆบางครั้งเนี่ยต้องคุยอย่างนี้ เพราะเรามีเฟซชิลแล้วเราจะไปกลัวอะไรนี่เราเอาหน้าอย่างนี้เลยแล้วก็คุย ให้มันขึ้นตรงนี้ คู่ต่อไปของเรานะครับคุณปรางคุณอเล็กซ์ครับมาเจอกัน คุณทั้งสองจะได้หมวดผลไม้หลายเม็ด หลายเมล็ด
หลายเมล็ดน้อยหน่าอะไรอย่างนี้
น้อยหน่ามีหลายเมล็ดถูกต้องมะม่วงไม่ใช่
มะม่วงมีเม็ดเดียว
มีเม็ดเดียวเพราะฉะนั้นสื่อสารกันให้ดีพร้อม เริ่ม เฮ้ย ดึงก่อน
โอเค
อันนี้ดึงไปดันไปด้วย
เอ่อลูกใหญ่ๆคล้ายๆทุเรียนสีเขียว
ขนุน
ขนุนไปแล้ว
ปังเร็วปัง
เออสีเขียว เป็นแบบผลเล็กๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวาน
มะนาว มะนาว
ไม่ใช่
องุ่นเลมอน
ฝรั่งฝรั่งหน่อยชื่อแบบ โอ้ย
กีวี
เออได้
กีวีดันนี่ดันดันได้แล้ว
เขียวตรงไหน
เขียวไหม
ข้างนอกมันน้ำตาล
แคนตาลูปอะอีกชื่อหนึ่งคืออะไรแคนตาลูป
แตงไทย
เมลอนถูกต้อง ไทยมาก
เป็นหน้าตาเหมือนลำไย
ลำไยลองกอง
ลองกอง
เหมือนเมลอน
แตงไทย
ไม่ใช่แตงกวา
แตงไทย
แคนตาลูปถูกต้อง
เร็วเร็วปากเร็ว
สีม่วงสีม่วงลูกอะไร
มังคุดมังคุด
ไม่ใช่เล็ก
องุ่นถูกต้อง
ระเบิดเมื่อกี้พูดกับพี่วิลลี่ระเบิด
น้อยหนาน้อยหนาอุ้ย
แล้วปากแล้วแล้ว
ไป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  เออเออสโนไวท์กินอะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
นิ้วหายสินิ้วหาย
เหลืออยู่แค่นี้หายไปนิ้วหนึ่งอันนี้ได้อะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ฮะ
อ่ะใบดิ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ยากยาก
สีม่วงม่วง เม็ดเหมือนเม็ดแมงลักข้างในเต็มเลย
แก้วมังกร
แก้วมังกรไม่ได้คะแนนครับนั่งครับนั่งครับฝั่งนี้ได้คะแนนไปสี่คะแนน เอาแล้ว
เอานะมีอะไรพูดออกมาก่อน
ครับครับจะพยายามครับ
อะไรก็พูดออกมาเลย
ได้ครับ
คู่ต่อไป เปลี่ยนหมวดใหม่แล้วนะครับคุณเค้กครับ
ครับผม
คุณเจอกับคุณเดี่ยวครับ
ครับผม
เชิญคุณเดี่ยวทางนี้ครับผม เชิญครับคุณเดี่ยวครับ
พี่เดี่ยวฮะไม่ต้องเกรงถ้ามันแตกพี่เดี่ยวค่อยลองว่าโอ้
นี่ผมเริ่มก่อนแล้ว
อีเนี่ย
คุณจะเริ่มก่อนกับหมวดสิ่งที่มีกลิ่น
โอ้สิ่งที่มีกลิ่น
ที่
ต้นหอม สิ่งที่มีกลิ่น
ที่มีกลิ่นพร้อม
ครับ
สิ่งที่มีกลิ่นคืออะไรบ้างเริ่มครับ
เดี่ยวเร็ว
เวลาเวลาเราตำน้ำพริกจะมีอะไรบ้างพริกมะนาว
มะนาวน้ำปลา
พริก
อีกอันที่มีกลิ่น
กระเทียมถูกต้องกระเทียมดันไปครับ
พริกมีกระเทียมพริกมีกระเทียมด้วย
มีหนามลูกใหญ่ที่พูด
เรียน
ทุเรียนถูกต้องดันไป
เยี่ยมมาก พี่เดียวมาเร็วๆพี่เดียวพี่เดียว
เวลาสีเขียวๆใช้ห่อ
ใบตอง
อีกอีกแบบหนึ่งใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน
ใบตอง
ไม่ไม่ทำทำเป็นน้ำด้วยทำเป็นน้ำด้วยคั้นทำเป็นน้ำด้วย
ใบเตย
ได้หอมๆถูกต้องครับ
ใบเตยถูกต้อง
ใบเตย ก็บอกอยู่ในรถแท็กซี่
โอ้โห เนี่ยอยู่นิ้วโป้งอ่ะชอบชอบเป็นแบบ
เล็บขบ
เล็บขบครับ
เป็นดิ
เวลาคนจะเป็นลมคนจะเป็นลมต้อง
ยาดม
ยาดมถูกต้อง
เหม็น
ไอ้ที่มันเป็นพวงพวงที่มันเป็นลูกลูกลูกสีเขียวพวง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 
สตอดันไปเร็วเร็ว
ตุ้
อ่าเวลาเวลาอาบศพอาบศพ
อาบศพ
อาบศพ
ฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีนโอ้โห
พวงพวงพวง ที่มันเป็นขวดแก้วแล้วก็เนี้ยก็
ยาดอง
เออ
เอา
เร็วเร็วเร็ว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เป็นสัตว์กินเหม็นๆเป็นสัตว์
สกังสกังสกัง สกัง
ไม่ ไม่กดกดกด
ชักโครกชักโครก โอ้ยลุ้นว่าจังหวะได้อะเค้ก
พี่เดียวเก่งนะ
โอ้โหจังหวะชักโครกกดนี่กดกดเลยกดกดดันออกเลยครับ
พี่เดียวเก่งนะ
เหนื่อยวะ
เดี่ยวเก่งนะ
พี่เดียวเก่งนะถือว่าเก่ง
ออกมาได้เยอะแยะมากมายเลยเป็นสัตว์
ไม่อวยจริงๆไม่อวยคมเลย
พี่เดี่ยวหล่อนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันเลยนะครับคุณต้นหอมครับ
เออ
หล่อนะ
ทำตัวเหมือนเที่ยวโฮสอีกแล้วนะ
ไปเลย
อ่ะทีม ทีมคุณก้อยได้ไปห้าคะแนน
ไม่เป็นไรรอดู
แม่กับแม่เจอกันครับคุณต้นหอมครับคุณทัมมี่เจอกันมา
ออมมือให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะทัมมี่
ทันทีไปอีกอารมณ์ค่ะ เป็นบ้าทันที
เดี๋ยวหมวดก่อน หมวดที่คุณทั้งสองจะได้ก็คือของย้อนยุค
ชนะ
ของย้อนยุคเหรอฮะต้นหอมฮะ
ของย้อนยุค คุณต้นหอมพร้อมนะครับ เริ่มไปมีอะไรบ้างย้อนยุค
กล้องถ่ายรูปรุ่นรุ่นเก่า
ฟิล์ม
ฟิล์มถูกต้อง
เร็ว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 
อ่าเนี่ย
ลูกดิ่งลูกดิ่งลูกคาง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรปอเปี๊ยะ
ล็อกเก็บมาเก็บ
ปอเปี๊ยะอะไรปองแป้งกองแกงมาลองกินกองสลันลองกองแกงมาลองแมลง
หนึ่งหนึ่งห้าสองหนึ่งหนึ่งห้าสอง
เพจ
เพจเจอร์แพ็คลิง
เพจเจอร์ถูกต้องดันไปดัน
ยากอะอะไร
มาเก็บแต่กี้มาเก็บ
อ๋อมาเก็บ
ที่ใส่หูฟัง
เบา
ก่อนแล้ว
เบาเบาครับเบาเบาเอาเลยครับใส่ไป
เร็ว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 
อ่าคล้ายๆซีดีซีดีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า
ไวนิล
ที่เป็นสมัยก่อน
เสียงแผ่นเสียง
แผ่นเสียงถูกต้องดันไปครับดีมากครับ
ไฮโซอ่ะเพลงพุ่มพวงใช้ที่วิทยุอ่ะทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์
อ่าเทปอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า
เทปเทปคาสเซ็ต
คาสเซ็ตถูกต้อง
โทรศัพท์
หนึ่งสองสามเป็น
สี่
ตัวละเลข
โทรเลขถูกต้อง
ยากเห็นไหมถ้าเมื่อกี้ไม่ตอบผิดก่อนนะก็โดนไปแล้ว
ไหวนะ
สุดยอดจังหวะดีมากนะครับคุณก้อยได้ไปสี่คะแนนนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อะไรล่ะ ไอ้น้องก็ตั้งใจจะตอบไอ้นี่ก็ไม่ยอมรองรับไม่ใช่นี่พอโทษหนึ่ง สอง สามแล้วสี่ แข่งขันกันมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับคะแนนเนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับแค่ห่างกันแค่สิบแต้มเท่านั้นเองคุณก้อยนำไปก่อนสิบหกต่อหกคะแนนครับ ไม่ต้องห่วงครับอันต่อไปเป็น action แล้วก็จะต้องใช้สมาธิในการตั้งและคุยกันเล่นกันเป็นทีมต่อตาตั้งสักครู่เดียวครับ
ค่ะสำหรับเกมใบ้ระเบิดนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเค้กมากๆเลยค่ะที่ทำคะแนนให้ทีมได้ตั้งหลายคำนะคะแล้วแต่ละคำนะคะก็คือยากๆทั้งนั้นเลยมีแบบเล็บขบชักโครกนะคะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณน้องเค้กมากๆเลยค่ะ